นี่ ของเธอเรียบร้อยแล้วตรงนี้
ปูปลาร้าได้ยังตำป่าได้ยังขนมจีนได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เหลือแต่ข้าว
เหลือ ข้าวกะเพราหมูข้าวกะเพราไก่
อันนี้ มีสองข้าวแม่นบ่
แมน
ยายเฮ็ดก็ได้เธอไปเฮ็ดอันซะเด้อ
แล้วก็อันนี้ข้าวกะเพราหมูพิเศษ
อิหยังอีก อู้ไป
ยังไงเออกะเพราหมูพิเศษ
กะเพราหมูทำกะเพราหมูพิเศษก่อนนะคะ ทำกะเพราหมูพิเศษก่อนนะคะเธอเสร็จอันนี้แล้วเธอไปทำนั่นเลยนะจาน ยายรับผิดชอบตัวนี้เอง
พิเศษอะไรเนี่ย
อ่ะ
พิเศษไข่หรืออะไร
ฮะ ว่าเป็นไข่ดาวเด้อ
พิเศษกับพิเศษหมูแหละพิเศษกับ
อ๋อพิเศษกับ
ไม่ใช่ <laughs> พิเศษกับข้าวแหม
กับข้าวเอาเยอะๆ
เออ
กะเพราหมูใช่ไหมจันกะเพราหมูพิเศษกลับนะคะ
ใช่ สวัสดี
โอ้ย
เออมีติดผมติดทุกที่ของผมเออ แล้วก็สีดอหย่างกระดอกกระเทียแบบ
ก็จะว่าผีบ้าเนาะ
ทำหน้าแบ๊วๆเหมือนอาหมวยหน่อยเขาบอก สาวจีนผมหนาสุดๆเออ
เขากินผงชูรสปลูกรากผมค่ะ ปลูกรากผมมันก็เลยยาวไวค่ะ
เออ อยากเอฟคลิปอาหมวย อาหมวยหรืออาจุมม่าค่ะ
อะยัง บลีตระมาคามาตระคมันก็เกิดดีๆเนาะ
เออ สวัสดีแม่หมวยหอย อากง
เขาว่าต้องลายพิเศษกลับ
รอในเดินทางกำลังไป แม่สั่งข้าวผัดกับส้มตำอาหารใหญ่ได้ไหม
ได้จ้า
อย่าฟาวปิดร้านเด้อแม่ มาโลด ไม่ปิดง่ายจ้ะ
มันจะสวย อันนี้พิเศษกลับเนี่ย พิเศษกลับบ้านที่จัน
ไม่สบายใช่ครับถึงสมบัติของ3 วันแล้ว
เรียบร้อยจันก็เลยมาเข้าใจพิเศษกลับบ้านจะเป็นไหม
เออ
ต่อไปอะไรกะเพราเอียง
กะเพราอะไร
ไปอ่านมือในจันอันนั้นพิเศษกลับนะคะ
กะเพราหมู
กะเพราหมูนะคะปกติกะเพราหมูกะเพราไก่ก็จบเป็นบ่
กะเพราไก่ กะเพราไก่ไปแล้วไม่ใช่เหรอไอ้กะเพราหมูไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ กะเพราหมูมันมีสองอันหนึ่ง
หมูใส่กับเยอะๆแล้วก็
นั่นกลับเยอะๆกะเพราหมูธรรมดาหนึ่งแล้วก็กะเพราไก่นะจำต้องตัก อันนี้เตรียมไปเลย อันเห็น จานเห็นนันยาบอ อีหยังเกาะอันหอยแมงภู่โอ้ยอีหยังเกาะ ซอดหอยใส่หือ
ทอดหอย
หามาเห็นนี่ อุ้ยกระน้ำอีกเนาะมันก็ต้องได้เอาน้ำอีกเนาะ เอามันบ่มีน้ำก็ต้องหาเตรียมมาตัวเนาะ หาซอดหอยย่าหน่อย
ใหญ่เลยอ่ะแล้วก็วางมันมีที่วางแล้วก็หก
มันบ่มี มันสองตัว ย่าพามิญาซื้อมาอยู่เด้ต้องหา
ทุกอย่างต้องหาครับ
มันเบิดก็ต้องหา
ทุกอย่างต้องหา สาวมวย ดีใจแม่ใส่ชุดและกิฟที่หนูมอบให้อ๋อ
อะไรแต่ละ
นี่ไงเขาส่งชุดมา
มาเลย ขอบคุณค่ะสวยปะ
ไหนหมุนให้เขาดูสิ เออเออหมุนหมุนก่อนเออดีดีไหนกิฟให้ดูกิฟก่อนมีกิฟก็ติดนะ
สวยปะคะขอบคุณมากนะคะล
เอูอนี่ไง
ก ทำอะไร ขอบคุณจ้า
ไหนโชว์ด้านข้างสิมันมีด้านข้างเออเออนั่นไง
อุ้ยคิดตะเล่ อุ้ยมาเลยจ้า
เออ คือเขาก็มีลูกเล่นนะ เห็นชุดนี้เขาบอกว่าอยากกินข้าวต้มมัดอ่ะ
<laughs> สูมันก็อ้วนเนาะ คนอ้วนเนาะสู
อยากกินหมกฮวก
บะเขาคือหวกเนาะ เขาอ้วนคือหมูจ้า
หมวยกล้ามโตมากค่ะ อยู่มณฑลไหนจ๊ะ ชัยนาดอจ้ะ
การมันใหญ่ๆเนาะ การไงหมายความว่าผู้หญิงแข็งแกร่ง ผู้หญิงแข็งแกร่งหาเงินเก่งค่ะ กล้ามน้อยเหยียบขี้ไก่โปบ่แตกค่ะมิแต่อาศัยคนอื่นกินค่ะ <laughs> อาจารย์ กะเพราเสร็จแล้ว
ขอเพลงจีนสักหนึ่งผลงานเพลง
นับตั้งแก่วางนี้จะไม่เป็นละกะหรี่อีกเลย ต่อไป อะไรมันเบิดเด้ ข้าวไม่ต้องเยอะหรอก เพิ่นบ่กินข้าวหลายเพิ่นกินต่ำหลายแล้ว อันตะหลิวยากัน อันนี้ไก่นะคะตะหลิวมันตก ก็เลยใส่ตะหลิวอันนี้ซะ
อันนี้ข้าวไก่นะ
อันไก่นะคะอุ้ยเป็นแต่แซ่บเผ็ดจันกะเพราไก่หมี่
ทอดทอดก็ทอดเลย
กะเพราไก่นะคะต่อไปเป็นกะเพราหมูนะจ๊ะ
เออสอนจีนอาหมวย อยากเห็นแม่ใส่ชุดนี้นั่งกินซกเล็กจัง
มื้อนี้ไปอิ่มแล้วมัน เพิ่งจะได้กินข้าวว่างหัน ลูกค้าเยอะมาก
คิ้วชนะเลิศเออคิ้ว
ก็คิ้วกิ่งเนาะคิ้วกิ่งเขาต้องเขียน ขึ้นอย่างนี้
ส่งบรรจาคีรีไหม
มัน
ทำไวมากค่ะ โอ้ยมันหมดแล้ว
หมดแล้วดิ หมดแล้วดิ นางจันว่าหาบ่ทันเห็น
มันมืดเนาะเพราะว่า เขาตั้งไว้นี่
แต่ก็มันก็พอได้อยู่ซ้ำนี่ก็เบิดแล้วเด้ถ้ามีมาอีกเขาก็ต้องไปซื้อใหม่ละ ชูรส
กะเพราหมูจานกี่บาท
40 บาทจ้าราคาปลาบุ้งกิ้งค่ะ
เป็นกับข้าวสุก
เออเออใช่ได้
แม่หอยทำต้มยำน่ากินมาก
ต้มยำอยู่สาย
เขาเถียงที่ว่าต้มยำเปล่า
พูดน่ะกระบาไปดีๆดอกถ้าบ่ใส่น้ำมันก็หมูบ่สุกอีกละ
เออ
เมื่อต้มยำมันใส่หนึ่งผัดกะเพราตัวนี้ หาว่าไปทั่วทีบทั่วเดียต้มยำมาพวกเจ้าเป็นสิติ หาว่า ถ้าไม่ใส่น้ำมันจะว่าหมูสุกไหมล่ะปฏิบัติอีกละปัญหาหลายคืออย่างนี้
อยู่พิษณุโลกค่ะ
เรียบร้อย
สวัสดีค่ะทำผัดขี้เมาเหรอแม่ ได้แตะเอียหรือแตะอ่างคะ เดี๋ยววันหลัง ได้ชามมาเลย
มืออื่นอย่ามาเด้อ
ทำไมล่ะ
เอามืออื่นก็ปิดร้านตัวเนาะ
เอาบอกเขาหน่อยสิ
พรุ่งนี้ปิดร้านนะจ๊ะ
วันนี้ปิดร้านนะคะวันที่30
พรุ่งนี้ปิดร้านนะจ๊ะ
ปิดร้านหนึ่งวันนะ ปิดร้านหนึ่งวันนะครับ แล้วเปิดวันไหน30ไหมเย็น
31
เอาเปิดร้าน
เปิด31นะจ๊ะเพราะมื้ออื่นออกงานค่ะ ออกงานข้างนอกค่ะ
ปิดร้านไปไหนคะ
ออกงาน
ถ้าจะมาพรุ่งนี้คือไม่ต้องมานะ
ไม่ต้องมานะคะเพราะว่าพรุ่งนี้นะปิดร้านเพราะว่า
ไปตรวจหมอติแม่
สิไปออกงานรถไถ
เขาบอกไป
สิไปขายรถไถจ้า ถ้าเบิ่งเปียง แม่หอยเป็นคนขายรถไถเด้อ
จะขายได้ไหมถามก่อน
ได้
เออ เนี่ย พรุ่งนี้คนที่ดูอยู่นะครับพรุ่งนี้ปิดร้านนะใครจะมาปิดหนึ่งวันหยุดไปใช้เงินเหรอแม่
แม่นค่ะเงินมันหลาย
เออ พรุ่งนี้แม่ปิดร้านนะครับ มิสมอเตอร์โชว์เออไหนถ้ามอเตอร์โชว์ เอาถ้าเวลาเราไปเป็นพิสตี้รถไถอ่ะ
เอา มอเตอร์โชว์หมายความว่ามอเตอร์ไซค์นะ
ไม่ใช่
เอา เว้าให้มันถืกลักษณะแน่ ภาษาไทย ภาษาไทยมันกำกวม เข้าใจบ่
รถยนต์เขาก็เรียกงานมอเตอร์โชว์เหมือนกัน
มอเตอร์หมายความว่ามอเตอร์ไซค์ ต้องแยกแยะให้มันได้
ไม่ใช่ มอเตอร์ รถทุกชนิดจะมีมอ อันนี้ก็มีมอเตอร์ไง
ถ้ารถใหญ่เขาต้องว่าโชว์รูม
แล้วรถไถล่ะ
รถไถก็ต้องโชว์รูมรถไถ มันเป็นรถใหญ่เด้ ถ้าว่ามอเตอร์เนี่ยมันเป็นรถน้อย
เอาเหรอ
เออ ฮู้แน่ภาษาไทยเดี๋ยวเว้ากวมกันไปทั่วทีปทั่วเดน
เขาก็จัดงานว่ามอเตอร์โชว์เนาะ
มอเตอร์โชว์หมายความว่ามอเตอร์ไซค์ แม่เข้าใจแบบนี้ ผู้ใดสิเข้าใจอิหยังกะซ่าง ยิ่งใหญ่โตมโหฬารกะซ่าง แต่แม่คำว่ามอเตอร์นี่แม่หมายความว่ามอเตอร์ไซค์
อ๋อ ถ้าจะบอกว่าเป็นมิสมอเตอร์โชว์คือมอเตอร์ไซค์ อ๋อ เออ
ถ้ารถใหญ่ต้องโชว์รูม
เอามิสโชว์รูมก็ได้
มิสโชว์รูมนะคะ ภาษาไทยเดี๋ยวนี้มันกวมกันไปเบิดเด้ แต่คนภาคกลางก็ยังว่า มันอิหยัง มันเหมือนทรง คำว่าทรงนี่ แต่กี้ภาษาอีสานใส่ได้หม่องเดียวนี่จริง ทรงนั่นทรงนี่ทรงคืออันนั้นสิ แต่เดี๋ยวนี้ภาษากลางก็เอาทรงไปใช้แล้ว ขนาดเขาตัดสินนักร้องเนี่ยก็ทำทรง ก็ดูทรงอะไรอย่างเงี้ย คำว่าทรงเนี่ย ทรงน่ะมันใส่ไปทั่วประเทศแล้วเด้
ไม่ได้ อันนี้เราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ชัยภูมิแม่
เออ คำว่าซอฟต์พาวเวอร์คนแม่ก็เข้าใจแต่ว่าผงซักผ้าเนาะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
เออ ไม่ได้เข้าใจเลยว่าซอฟต์พาวเวอร์หมายความว่าภาษาฝรั่ง
แปลว่าผงซักผ้าเหรอ
เอ้า ซอฟต์พาวเวอร์ ตะกี้มันเป็นผงซักผ้าอีหลีเด้เก่ง
อ๋อเหรอ
เก่งบ่ทันเกิดดอก แต่ถ้าสมัยแม่เลี้ยงควายอยู่พุ้น
แสดงว่าเขาบอกแม่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เข้าใจว่าตัวเองเป็น
เออ ว่าเป็นว่าผงซักผ้า
แล้วงงไหม
งงตัวเนาะ
งงว่า
บัดนี้เก่งก็เลยมาเว้าให้แม่ฟังว่าซอฟต์พาวเวอร์หมายความว่าคนอันอิหยังก่ออันแบบอันนั้นชัยภูมิอิหยังซี้แหม แม่ก็เลยเข้าใจใหม่ แม่ก็ยังคิดว่าเจ้าของเป็นผงซักผ้า แต่เก่าน่ะ ผงซักผ้ายี่ห้อซอฟต์พาวเวอร์
เออ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
แต่กี้ฟังนิยายไปก็ซอฟต์พาวเวอร์อิหยังซี้
อ๋อ มันโฆษณาเหรอ
โอ้
นะครับ สวัสดีจ้าแม่ เออ มิสเตาท่ออุดหลูด เออ
มื้อนี้อันเปลี่ยนเตาแล้วเด้อ
เปลี่ยนเตาแล้ว ทรงเอ เออ คิ้วสวยมาก สวย
คิ้วก็ให้มันสมนะ อันฤดูกาลจีนเนาะ ฤดูกาลอันประเทศจีนเนาะ เห็นไหม มันก็ต้องจึ๊กขึ้นจังซี้ ถ้าคิ้วโก่งเป็นวงพระจันทร์น่ะ มันคนสมัยเก่า สมัยมนต์รักลูกทุ่งค่ะ
เอาพรุ่งนี้หยุดเนาะเอาคุณแม่แจ้งอีกรอบหนึ่ง
เออมื้ออื่นหยุดด้วยค่ะ FC ทุกท่านนะคะสิบอกให้ว่า เก่งเก่งมันบ่มีแฮงเว้าดอกมันเป็นหวัด อัน พรุ่งนี้หยุดนะคะ ปิดร้าน1วันนะคะ เพราะว่าสิออกงานนอกค่ะ จะไป
ก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละนิรันดร์รวมรถ
เออกันนี่แล้วรถกับงานนอกคือเก่าแหละเก่ง
พูดเหมือนจะไปไกลอ่ะ
บ่เป็นงานเมืองนอกเด้ออกจากบ้านเราไง
เออ
กลับไปที่ลานรวมรถนะคะพรุ่งนี้ผู้ใดอยากพ้อแม่หอยอยู่โขงเขตนี่ก็ไปหา
เราต้องพูดใหม่ ไม่ใช่ว่างานนอกไม่ต้องหัดพูด เราไปออกอีเวนต์
เอออีเวนต์เนาะ
เออ
แล้วไปออกอีเวนต์ค่ะ แม่หอยจะเป็นอีเวนต์ค่ะ
เราไปออกอีเวนต์นะครับ
พรุ่งนี้แม่หอยจะใส่ชุดอะไรคอยดูนะคะ นะคะมื้ออื่น ผู้ใดอยู่ไกลนี่ก็ไปหาแม่หอยได้นะคะ อยู่ร้านนิรันดร์รวมรถนะคะ
เอาโฆษณาให้เขาหน่อยว่าถ้าใครกำลังอยากมองหารถเกี่ยวข้าวรถไถอ่ะ
เออรถเกี่ยวข้าวรถไถยี่ห้อใหม่เข้ามาในจังหวัดชัยภูมิเราแล้วนะคะ ยี่ห้อ
FM World
FM World ไปเบิ้งรูปร่างลักษณะพรุ่งนี้นะคะ
เออ
มันจะ work แค่ไหนกะคือจังเฮาใส่แบบโทรศัพท์เหมือนกัน ต่างยี่ห้อก็ต่างจะมีดีเหมือนกันนะคะ ไปเบิ้งมื้ออื่นแม่หอยสิพาขึ้นรถสิพานั่งรถเลยค่ะ
เออ
มื้ออื่นรถเขามีทั้งรถเกี่ยวข้าว ทั้งรถไถหน่อยรถไถใหญ่แล้วก็มีรถอีหยังกับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนี่แหละเขาเป็น
ใช้ในการเกษตรเนาะ
ก็ไปหาแม่หอยนะคะว่าไก่นี่ ถ้าผู้ใดอยู่โขงเขตแก่งคอนี่ คืออยู่ใส่จังหวัดชัยภูมิถ้าผ่านไปผ่านมาไม่หาแม่หอยได้นะคะ อยู่ที่
บ้านลาดไปได้ไหมคะ
ฮะ
อยู่บ้านลาด
โอ้ยบ้านลาดบ่ไก่มาด้วยค่ะ
เออ
มาหาแม่หอยที่มาถ่ายรูปกับแม่หอยแม่หอยแห่งมันถ่ายรูป
เออ มีรถแห่ด้วยนะพรุ่งนี้
เออมื้ออื่นมีรถแห่พร้อมเด้อมีนางฟ้ารถแห่ด้วยนะคะ
งานกี่โมงคะงานเริ่มกี่โมง
บ่หัว
จะไปออกงานยังไม่รู้อีก
เจ้าของได้เก่งเป็นผู้เว้าแม่แม่ไปรู้ดังเก่งพาไปแม่ก็จังไปเนาะ
ตัวเองต้องพูดให้จบสิ
2 โมงบ่
งานกี่โมง งานเริ่มเขาจะได้ไปเจอ
2 โมงเช้าค่ะ
เออ
มันมีรถแห่ด้วยนะคะ แล้วก็เฮาเที่ยวเบิ่งในร้านนั่นแหละว่า มีรถไถยี่ห้อไหนที่เฮาแบบว่าอยากลองนะคะ เพราะว่าทุกมื้อนี้เกษตรกรขาดรถไถไม่ได้นะคะ
เออ
บัดนี้กลับไปเบิ่งรถไปเบิ่งรถแห่ด้วย
ใช่
มีดาวยั่วแม่ก็สิไปเต้นนำแม่ก็สิไปเป็นหางเคียงเขาพร้อมมื้ออื่น
เออ
อยู่ร้านนิรันดร์รวมรถนะคะ มื้ออื่นเด้อพ้อกันกับแม่หอยเด้อไปถ่ายรูปกับแม่หอยก็ได้นะคะ ผู้ใดอยากถ่ายแม่หอยก็สิถ่ายเองสิแม่ผู้ใดว่าอยากถ่ายก็ได้ สิดึงคอมันไปเลยค่ะ
พรุ่งนี้เจอแม่ขอถ่ายรูปแม่นะเขาบอก
ถ่าย ได้จ้ะ ไปเด้อ ไปเบิ่งรถไถ ไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะคะ เพราะฤดูกาลหน้านะคะ รถยี่ห้อนี่เนี่ย เขาก็ว่ามีทุกแรงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นยี่ห้อกำลังเข้ามาในประเทศไทยเฮานะคะ ชัยภูมิเฮาก็มี แก่งคอเฮาก็มีจุดเดียวเท่านี้ที่ขอเขาได้ เขาจะมาลงให้ มีจุดเดียวแค่นี้นะคะ รถไถยี่ห้อใหม่ก็รอชมรอดูนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เจอแม่หอยกับบอสเก่งนะคะ อยู่ร้านนิรันดร์รวมรถนะคะ
พูดจีนหน่อยแม่
ฮ่าฮ่าฮ่า
อวยพรคน วันนี้วันตรุษจีน อวยพรหน่อย ซินเจียหน่อยเร็ว
ซินเจียยู่อี่ เป็นหนี้ต้องใช้นะคะ
เออ
เป็นหนี้ต้องใช้นะคะ
เอาหมวยหอยครับ เออ อุ้ย ชอบชุดจังเลยดู มันแบบ
จุง มื้อเช้านี้ เดี๋ยวฟัง มื้อเช้านี้แม่เอาสูบหัว แม่เอามาสูบนี่ละ เอ้า มันคือบ่ขาวอะ ไม่ใช่ เฮาหล่นมันลงแม่นบ่ นึกว่าคอมันอยู่ที่นี่ไง มันมีหลายปองเลยเก่ง แม่ก็จกปองนี่ปองนี่ ว่าเป็นคอ เอ้า มันเอาหัวสูบนี่ค่ะ มื้อเช้านี้ บ่ขาว
โทรศัพท์
คักแท้ดอก